โอเคก็กราบสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Gundam Battle Operation 2 และวันนี้นี่เราน่าจะมานำเสนอ Mobile Suit ที่มีประสิทธิภาพที่ระดับปานกลางเนาะ ตัวนี้นี่มีชื่อว่า Gundam Alex Gundam Alex จะเป็นตัวเอกในภาคของ Mobile Suit Gundam 0080 War in the Pocket แล้วไม่อยากจะเลยว่าเป็น Gundam ภาคทำอิฐที่ผู้หญิงขับ ปกติหนัง gundam ทุกเรื่องนี่จะเป็นเด็กผู้ชายขับเนาะแต่อันนี้นี่จะเป็นเด็กผู้หญิงขับแทนไม่อยากจะเชื่อเลยแม่นบ่ล่ะ พอได้ผู้หญิงขับแทน บอกเลยว่า หุ่นนี่นะจะต้องได้แบบ จะว่าจะได้ดีเท่าบ่ตามในหนังนะหุ่นจะมีการขยับคือที่เชื่องช้าหลายกว่าเนาะเพราะว่าหุ่นตัวนี้นี่ก็จะว่าจะสร้างให้อามูโร่แต่อามูโร่นี่บอกว่าประสิทธิภาพของหุ่นนั้นยังต่ำเกินไป และการขยับของข้อต่อของหุ่นมีความเชื่องช้า มันก็เลยแบบถูกส่งไปพัฒนาต่อแต่อามูโร่นี่ ก็เลยแบบรู้สึกว่าไม่อยากขับก็เลยเปลี่ยนให้ผู้อื่นขับแทนก็เลยไปส่งให้ ทางกองทัพสหพันธ์ทางกองทัพสหพันธ์ก็เลยให้นักบินคนใหม่เป็นคนขับแทนนั่นก็คือผู้หญิง ซึ่งผู้หญิงคนนี้นี่ข้อยบอกเลยว่าบ่รู้ชื่อคือกันเพราะว่า War in the Pocket นี่ก็บ่ค่อยได้แบบ รู้สึกว่าจะบ่ค่อยสนใจเรื่องนี้สักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า เนื้อเรื่องนี่ตัวนี้นี่โผล่มาประมาณแค่ 2-3 ตอนแล้วก็ตาย ถูกฟันแขน โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าเกมเล่นกันก่อนเนาะ
それでは戦場へ移動します。作戦スタートです。
เหมือนกับว่าประสิทธิภาพของหุ่นนั้นจะคือในหนังบ่ แต่ บินไรเฟิลนี่ก็แฮงอยู่ บ่ไหวอีหลี
味方が敵モビルスーツ撃破。
เบาแคนเบาแคนนี่แหละ
敵モビルスーツ撃破。
ตายแล้วตัวหนึ่ง
味方が敵モビルスーツ撃破。
ตายสอง เหลือใครอีก มีแถวนั้น เจอแล้ว
敵モビルスーツ撃破。
ตายสอง
味方が敵モビルスーツ撃破。
ที่ตายละ
損傷軽微。戦闘継続に問題なし。シールド損壊。防御力低下。損傷増加。慎重に。
มันแรงที่ขา
味方機が撃破されました。
ว่าแล้วคือในหนังก็ดี ประสิทธิภาพของหุ่นมันยังด้อย ซิกแซกซิกแซก โอ้
味方機が撃破されました。味方が敵モビルスーツ撃破。
ตัวนี้นี่นะ ซิกแซกซิกแซก
モビルスーツ
โอ้
大破。
ไม่รอดโอ้โห
出撃お願いします。
มันอยู่ไหน เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
敵モビルスーツ撃破。味方が敵モビルスーツ撃破。
นี่ไง เฮ้ย จัดการแล้ว เอาวอลแคนนี่เลย
敵モビルスーツ撃破。
นี่ นี่
味方が敵モビルスーツ撃破。
เอานี้ไปนี่นะ เฮ้ย เอาโชว์ข้ามหัว
シールド損壊。味方機が撃破されました。
damage เต็มๆเลย นี่ ตัวนี้
味方機が撃破されました。
มาได้คิวมัน
損傷増加。慎重に。敵モビルスーツ撃破。
นี่ เอ้ยนี่ไง ต้องรีโหลด หาที่หลบก่อน นี่ก่อนละ เจอแล้ว นี่ รีชาร์จเฮ้ยกูเจอนี่แน่ นี่
味方機が撃破されました。
โอ้โหเล่นแบบโหดให้ อะไรต้องไหว
味方
นี่อ๋อ
モビルスーツ出撃お願いします。
มันอยู่ใส่แล้ว เจอแล้ว ล็อกเป้าหมายนี่
敵モビルスーツ撃破。
ถูกมาแล้วนี่แน่
味方が敵モビルスーツ撃破。
แอนกาย อ๋อนี่แน่
味方機が撃破されました。損傷軽微。戦闘継続に問題なし。
อ๋อ หน่อย ไอ้ขาเตี้ย
作戦残り時間2分です。
อ๋อ นี่แน่
敵モビルスーツ撃破。損傷増加。慎重に。
อยู่รวมกันเป็นฝูงเลยเนาะ
味方が敵モビルスーツ撃破。
อ๋อ นี่ไง แอนกาย เอานี้ไปนี่
敵モビルスーツ撃破。
แอนกายตายแล้ว แต่โมบิลสูทตัวสุดท้าย นี่ไง เอานี้ไปเลย
味方が敵モビルスーツ撃破。
อ๋อนี่ไง นี่ตายละ นี่ อ๋อ
作戦残り時間1分です。最後まで油断しないで。
นี่
モビルスーツ大破。
ตายสามฮอบแล้ว
出撃お願いします。
จัดการมันด้วยบีมไรเฟิล เอาไปเลย นี่ไง รีโหลด
味方機が撃破されました。
ນັ້ນ โมบิลสูทของข้า
味方機が撃破されました。
อีกนิดเดียว ชาร์จ นี่
損傷軽微。戦闘継続に問題なし。敵モビルスーツ撃破。
นี่นะ ยิงบอลแคนให้เลย
我々の勝利です。
Mission complete อเล็กชนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ คันว่าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามของเฮานำเด้อ และมีຂໍ້ມູນຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງຂໍອະໄພໄວ້ ນະ ທີ່ນີ້ນຳ ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາກໍຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีทุกคน.